ใส่กับแม่นี่แหละ ว่าในตอกเส้นละกามือเช้ามันมาใส่
สบายดีแม่ใหญ่
ไปดี มาแต่งานนะพี่น้อง
อ่า
เออ
เถอะ
อะไร
มันก็มาแต่เฮือนพี่น้อง
มาแต่เล่นเฮือนเอื้อยพี่น้องอันนี้จะแรกนี่แหละ
โอ้สบายดีลูก เอ้ยพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพง เบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอนพี่น้องเนาะสบายดียามแรงๆพี่น้องเอ้ย กำลังว่าสิเมื่อเลยได้ <laughs> เขาเขาไปหาหอดเฮือนแล้ว ห้องหาเอ้า ไอ้โตโน่ไปทางไหนดีวะ
ตัวนอกก็คือมันไปเล่นเฮือน
สบายดียามแรงพี่น้องตอนนี้ก็ ค่อยค่ำลงแรงแหละสี่โมงกว่าๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ยินดีต้อนรับกับสู้ซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย เปิดมาก็อยู่ป่าอยู่ดงอีกคือเก่าพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮือนแม่ใหญ่มี เพิ่นก็อยู่ แคมป่าแคมดงนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยออกมาอยู่น้ำไห้น้ำหน้าเพิ่นว่า คลิปนี้ก็ได้ อ่าสีผ้าพี่ผ้าน้องเนาะมาอัปเดตเบิ้งเนาะ หลังจากที่มือก้อนเนาะมือ มือซื่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยว่าสิมาใส่ฝาซอยเพิ่น แล้วก็พอดีมีคนเสียชีวิตเนาะในบ้านเฮาเพิ่นก็เลย คลำพี่น้องเอ้ยเพิ่นถือกันเนาะบ้านเฮาเพิ่นบ่ให้ เฮ็ดบ่ให้สร้างบ่ให้ต่อบ่ให้เติมอิหยังทั้งสิ้นพี่น้องเอ้ย คลำเนาะเพิ่นถือกันพี่น้องเอ้ย ก็เลยเพิ่นก็เลยยุติเนาะบ่ได้เฮ็ดมื้อวานนี่ก็บ่ได้เฮ็ด แต่ว่าเพิ่นว่ามื้อหาก็เฮ็ดมื้อนี้เพิ่นว่าเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็เข้ามา อัปเดตเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ฟ้าตัวสองใส่กันสองคนกับลูกชายหรือบ่แม่ใหญ่
โดยโดยใส่กัน
ป้าดโธ่
ใส่มือเช้านี้
โดย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่เป็นผู้จับให้เพิ่น
แม่เป็นผู้จับให้
คันสิอันเอือนหาอันตะกี้นะว่าสิไปหาพลการเพิ่นว่าเฮาจับให้เจ้าให้เจ้าจับให้เฮาก็ได้แม่เอ้ยเพิ่นว่า
เออเพิ่นเป็นผู้สิอันตอกตะปู
เอาเพิ่นตอกตะปู
โอ้เพิ่นก็ยังเพิ่นก็เพิ่นเพิ่นบ่ได้ปวดแขนบ่ซะ
ตอกกะคือว่าอ่อนแหละ บัดถือบัดบ่ถือแล้วคดโง่
โอ้ยเนาะ
แล้วเพิ่นมึนมือเพิ่น
โดย
เอาว่าอดทาเอาลูกเอ้ยว่าคอยเฮ็ดเอาแม่ว่า
เอามาเห็นช่องเห็นโอ้เพิ่นใช้แล้วเลยพี่น้องเอ้ยว่า หนักบ่เห็นคนแล้วก็ลังว่าสิกลับพี่น้องเอ้ย พอดีแม่ใหญ่ย่างมาแต่เฮือนพี่น้องเพิ่นเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะมอนเพิ่น อ่า
ไปนั่ง
ขอต่อพื้นต่อไฟมาใส่เพิ่นแล้วพี่น้องเนาะ เฮือนแม่เฒ่ายังก็แม่ใหญ่
นั่นแม่เฒ่าท้อง
เฮือนแม่เฒ่าทองเนาะโอ้ยพุ่นไกลกันเติบพี่น้องเอ้ย ประมาณสองร้อยเมตรพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนหลังนี้เฮือนลูกสาวเพิ่นพี่น้องเฮือนดินนี่เฮือนลูกสาวของแม่ใหญ่ทอง เงินเพิ่นน่ะพุ่นได้ผากก็ไผ่ไปอีกพี่น้องเอ้ย เนาะบนเพิ่นต่อไฟมานี่พุ่นได้ผากก็ไผ่ไปอีกพุ่นได้พุ่น เบิ่งเด้อสิซูมให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
พอดีคือจะว่าแต่ซ้ายนี่ก็พอดีสองร้อยเจ็ดสิบคือว่า
พูน สองร้อยเจ็ดสิบเมตร
โดย
ปาดโธ่ เกือบเกือบสามร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเอาว่าสองร้อยพิษแล้ว
ว่า
เกือบเกือบสามร้อย
ซ้ายก็มีผู้ให้นี่ก็ม่านก็มันนี่เพิ่นให้ม่านสองร้อยแล้วบ่พอแล้วเพิ่นตื้มให้อีกเจ็ดสิบเมตร
โดย
เพิ่นเอาซ้ายให้นะ
อืมเพิ่นตื้มมาอีกเจ็ดสิบพู
เพิ่นตื้มให้อีกเจ็ดสิบเมตรก็นั่น คอยสิฮู้จักนี่นะ
โดย
จังได้ฮู้นะเพราะว่าผู้ให้ไพ่ผู้ให้ชายนะเพิ่นเว้าแนวนั้น
อืม เพิ่นที่แรกเพิ่นให้สองร้อยยังบ่พอ
โดย
โดยโดย ได้สองร้อยเจ็ดสิบฮอตแต่นี่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวนี้เนาะฮอตแต่นี้นี่
เป็นเพิ่นแล้วก็มาให้ต่อ
ได้ใส่เติมอีกนี่ สิบกว่าเมตรพอแล้วนี่แต่นี่ฮอต เงินเพิ่นนี่ก็ได้เนาะ อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย ไม่ไงได้หยังเด้กินเที่ยงมื้อนี้เนาะ
ขัวจุดจี้ตั้งแต่
<laughs>
ไปเยี่ยงจุดจี้เมื่อคืนน่ะได้จุดจี้น้อยนึงแล้วมาขัวร้านนะว่าอื้อกินใช่ไหมใหญ่บ่กินน้ำดอก
โดย โดย
ให้แม่ใหญ่กินซะมันบ่หลายเพิ่นว่า
เอาโดยโดยโดย
ร้านฮอดบ่กินซ้ำ
หลายเราบ่กินน้ำ
บ่กินน้ำซ้ำร้านนะ
อืม ให้แม่ใหญ่กินเนาะเขาก็ได้ และ บ่าวสาลีเพิ่นไปไสซะมื้อนี้
ว่าบ่มีแนวกินแล้วบอกให้เพิ่นไปหาผักอีหุ่มแม่น่ะว่า
โอ้
ไปหาผักอีหุ่มมาหนึ่งกินกับปลาแดกนะพ่อห้ำว่ะ
ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย
จะสิไปหาทางใดแหละ
อืม
แม่ว่าลงไปทางผู้ทางอันหน้าเขาอัน แม่พุทธคุณเชื่อว่ามันมีแม่ว่า
โดย
แล้วบ่มีแนวกินจะสิกินอิหยัง
<laughs> เออ
ตื่นมาสมาจำปะแต่แจ่วปลาแดกเนาะ
โดย
บ่มีอิหยังกิน
จักจันมันอีกก็คันเฮาไปติดก็พอได้อยู่บ่
ได้อยู่หักไปแลนข่อยอยากวิ่งหัวข่อยเป็นวิ่ง แล้วข่อยยังบ่ได้ไป
อืม แงนแงนขึ้นแล้วอยากวินวิน
แงนขึ้นแล้วอยากเว่งไปเลยคือมื้อน่ะก็ไปนอนอยู่เที่ยงเขานะ
โดย
ตั้งช่วงมันขืนแห้งช่องร้อยปลายพู
โอ้ยพูนปาดที่โท
ไปอันกวดเบิ่งแล้วว่าสองร้อยแปดสิบ
พูนมันขึ้นนะ
เพิ่นละว่าหมอเพิ่นว่าจะเข้าไปเด้อให้เจ้าเช่าสะก่อนยันเจ้าช็อก
โดย
ยังบ่ได้ไปครับ
ก็เลยพักผ่อนซะก่อนเนาะช่วงนี้เนาะ
ก่อนสะก่อน
โดย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ว่าสิตัดพื้นลงเต่ากันให้อดเอาสะก่อนว่า
โดย
ยันเจ้าหน้าที่ตายป้าล้านหมอว่า
<laughs> อืมฮัก บ้าวอันนั้นเพิ่นก็ตัดช่อยได้อยู่บ่เด้เนาะ
ได้กับมือเดียวข้างเดียว
โอ้ใส่มือข้างเดียว
ใส่มือข้างเดียว
โอ
มือข้าง้มันมึนน่ะมันกำเขาบ่ได้
ยเนาะ เออ
พิ่นก็ได้ขางเดียวหั่น
ก็ตามเหือแห้งเราเฮ็ดได้หั้นแหละเนาะ
โดย
โดย เอาสู้ๆแม่ใหญ่เอ้ย
จะเฮ็ดได้ทำได้แหละ
โดย
อืม
เด้เพิ่นใส่นั่นนี่ในแผ่นหนึงพี่น้องเอ้ย เออ
ทางนั้นน่ะสี่แผ่น
โดย ปาดโธ่พี่น้องเอ้ยทางนี้สีแผ่นเพิ่นว่า
ร้านน่ะก็พื้นแล้วว่าโอ้ย บัดนอน
<laughs> โดย
บ่คาได้บัดนี้ค่ะ
โดย โอ้พุ่นพี่น้องเอ้ย
ไปขอสังกะสีขาดเขามาอัดว่ามันหัวนะหันนะคะ
อัดแล้วแหละ
โดยไปขอมือวาน้
โอ ไปขอน้ำผู้ได้อะนะ
ให้เขาซ่อนหัน
เออ
ว่ามันจกโจกลงนะ
โดย อ้าวพี่น้องเอ้ยได้แล้วบาทนี้ อืม น้องแบมน้องโตโน่กับยายพานดีใจบักแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพืชเลย
อ่า
ฝนตกมากใครแน่ที่บ่ได้ลบฝุ่นลบขี้กันได้
โดย สิบริลบลบหลีกหลีกปันได้แน่เนาะ
คันหัวกันยังว่าบ่ไล่หมองกันใครแน่
โดย เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย มามือนี้ยังจ้างปางอยู่เนาะ มามือนี้โอ้ยเพิ่นว่าดีใจหลาย ได้พากระจาด
ร้านกันยังว่าคือขึ้นเฮือนในเนาะแม่ใหญ่บัดนี้นะ
<laughs> โดย เอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่เป็นจางปางจริงปิงปานใดบัดนี้เนาะ
กี้ละจักแม่นยังเนาะบ่บ่คือเฮือนร้านว่า
โดย
อยู่ว่าเฮาบ่มีลูกเอ้ยว่าอยู่ไปนี่แหละ
ทางนี้ใส่สี่แผ่นเนาะแม่ใหญ่เนาะ
โดยโดย
โดยสี่แผ่นผู้ใดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเพิ่นได้จังขึ้นตอกได้ใช่ไหมเนี่ยเอาคันไดบ่
คันได
โอ
คัน้ไดกาดข้างนอก
เอาคันไดมากาดใส่
คันไดกาดเป็นแล้วก็ขึ้นใต้คันไดขึ้น
โดย
จอตะปูกับตัวทบตัวบ่ทบทั้งในมือเพิ่นมันเพิ่นตอกกลับบ่เคยเนาะ
แม่น
กำมันเคย
ทีแรก
กำเขาบ่ได้
เฮาก็ว่าสิออกมาแต่เช้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าแม่มินนี่ให้ให้ใส่ฟ้าคือกันเฮาก็ได้ <laughs> แม่มินนี่ให้ใส่ฟ้า เนาะเฮาเอาเมื่อมื้อนั่นแหละสองแผ่น ก็เลยใส่ฟ้าเฮือนครัว แล้วพอสวยๆมาผัดอ่าพอน้องเทนโทรมาพี่น้องเอ้ยเนาะ สิมาสู่ลงน้องเพิ่นว่า ก็เลยบ่ได้ลงบ่ได้ก็เลยบ่ได้ออกมาหาแม่ใหญ่
โดยโดย
โดยกี้ว่าสิออกมาซองเบิ่งอยู่ได้ว่าสิออกมาซองเบิ่งมาสิว่าสิมาซอยอยู่ว่ะ เพิ่นน่าสิใส่มื้อนี้แหละว่ะเว้ากันอยู่ แต่พอดีซุมน่ะผัดมาสู่ลงน้องอันใดก็ได้
โดยโดย
หาอยู่หากินว่าซั่นหิวแนวกินเพิ่นก็ได้ ก็เลย
แล้วอึดแนวกิน
ชวนกันลงน้อง โอ้ยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วเรียบร้อยเพิ่นว่าเบิ่งเด้อเฮาขึ้นเบิ่งทางเทิงก่อนเด้อแม่ใหญ่เด้อ
มันขึ้นโนดขึ้น
โอ้หลานก็ดีใจบักแห้งแล้วเนาะ
ร้านก็ดีใจ
เบิ่งเด้อแม่ใหญ่เด้อโทษเด้อ
ร้านก็ยังวานโอ้ยได้เฮือนระบาดนี่นะเฮานะยังแต่เขากินมาไม่ใหญ่วะ
<laughs> โอ
เขากิน้กะ
ยพี่น้องเอ้ย เอ้
ยังแต่เขากินแล้วร้านวะ
ยพี่พี่น้องเอ้ย ทางในก็อย่าไปอย่าเข้าไปเด้อหมองได้มันอันนั้นก็ได้
บ่ได้เข้าแล้วจังมานอนแต่นะหันแล้ว
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เข้าไปนะเหยียบบ่ได้ทางห้องตัวนั้นนะ
โอ้ยแม่เด้อผู้ปาดพี่น้องเอ้ย ปานเทียงปะนุ่ยเอาโลด
<laughs>
เทียงเอื้อยเฮาก็แบบนี้แล้วแม่ใหญ่
บ่
โดย
มันอัน
โม
อันเรียกเบิ่งนะคือบ่คือสิรู้นะหากบัดไปนั่นละบวบเบียบรู้ได้
แม่นเพราะว่าบวบทางในเด้
มันบวบอยู่ใน
อืม
เดี๋ยวมือนั้นทะละลงซะนะ
ระวังได้แม่ใหญ่เอ้ย
เขาไปเมียนั่นนั่นแล้วก็
เสือดอ่าสาดหมอนเจ้านี่ก็ระวัง
มันกินเบิดแล้ว
โดย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเครื่องของสินผ้าหน้าแพรระวังเด้อ
คันมาสี่หามือบ่ง่ายแล้วก็
กินมาแล้วเนาะ
กินเบิด เอ้ยน้องเอามาให้กะกิน
อืม พัดลมนี่ยังใช้ได้อยู่บ่แม่ใหญ่เนี่ย
พัดลมนะ
โดย
อันใช้ได้อยู่เพิ่นมันไปอันเฮ็ดอะไรแล้วเพิ่นเขียนไม้บ่
แปลงไหมบ่
เพิ่นแปลงไม้
โอ้เพิ่นมาแล้วเพิ่นแปลงให้
เพิ่นแปลง
โอ้พี่น้องเอ้ยใครอยู่ เพิ่นก็ยังแปลงเป็นเนาะ โอ้ยน้องโตโน่ว่าดีใจแล้วฝน ฝนมากก็ สิได้นอน อิ่มหูอิ่มตาแน่เพิ่นว่า
สิบ่ได้ สิบ่ได้ยับบ่นอน
โดยสิบ่ได้ยับใหญ่แน่เพิ่นว่า โอ้ยเนาะเบิ่ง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  โอ้พี่น้องเอ้ยคักแน่เลยบาดนี้
แต่กี้โลฉาบแต่พุ่นก็ฮอดพี่ฉาบแต่พี่ก็ฮอดพุ่นเนาะ
แล้วทางตะเวนตกนี่บ่ได้อันฝนบ่ได้สาดมาบ่แม่ใหญ่
ฉาบแต่แค่นี้มันบ่ฮอดอันนี้
มัน มันมันอยู่ไกลแน่เนาะ
มันอยู่ไกลเด้ของกระชานช้าเลยเด้นี่
เจ้าสิสานพาใส่อีกบ่นะ
คนสิชานช้าใช้แผ่นนึง
โอ้ดิลูกชายเพิ่นมาเพิ่นชอมแล้วได้พี่น้องเนี่ย โอ้โห โดยโอ้ยดีใจนำแม่ใหญ่พี่น้องเอ้ยลูกชายเพิ่นมาเพิ่นเฮ็ดให้แล้วนี่ ซ่อมซานให้แล้วนี่เนาะมอง ตั้งถ้วยล้างชาม
คนเก็บมาแต่นี่ไปบอนน่ะและสอมให้
โอ้เนียนหนาใครกูเก่าอยู่แล้ววะนี่
โดย
เหยียบได้อยู่เนาะ
เหยียบได้อยู่บัด
โดย อืมพี่น้องเอ้ย ลูกชายเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ซ่อมให้นี่ อืม
ที่โลมันเหยียบเข้าไปบ่ได้มันอ่อนลุกๆ
โดย อาเธอพี่น้องเอ้ย น้องโตโน่ว่าคักแล้วบัดนี้ เฮาสิได้นอนยามฝนมากก็สิบ่ได้ฮุบบ่ได้หอบกันปานใดเพิ่นว่า เฮาแอมห้องนี่ก็คือสิบ่สะอาดดอกเนาะแม่ใหญ่เนาะ
บ่สะอาดปานใดดอกบาดนี่นะ
เดตัวมันหัวนี่เพิ่นก็
สะอาดมันก็สิอันบ่บ่ถือบ่นอนเฮา
ขอสังกะสีเนาะเข้าเจ้ามาซ่อนไว้แล้วพี่น้องเอ้ยมื้อน่ะกลางป้างอยู่ ขอสังกะสีขาดเข้าเจ้ามาซ่อนใส่
บ่บ่มาซ้อนใจ
โอ้เนาะ โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งลงตารางก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยลงมาแล้วฮอดตารางบาดนี่ ดีใจน้ำแม่ใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะน้ำยายเพิ่น
โดย
ลูกชาย เพิ่นมาแล้วก็โอ้ยเพิ่นก็ได้เนาะ ได้เบาเหือเบาแห้งเพิ่นหลายเติบแล้วเพิ่นก็ได้แต่เก่านี่ สิได้หาชาวบ้านเพิ่นแล้วมาใส่ให้เนาะคันแม่นว่าบ่าวอันนี้เพิ่นบ่มานี่
โอ้ ก็ได้หาเพิ่นหั้นแหละ
โดย
อันนี้เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น
โอ้มีแต่แม่ใหญ่ยื่นให้ซื่อๆ
แม่จับโต๊ะ
อ
กับเพิ่นนั่นเฮ็ดเพิ่นตอก
ื มพี่น้องเอ้ย โดยเพิ่นเป็นผู้ตีผู้หยังใส่เนาะ
เอาอันตั้งแต่เช้าๆพู้นแหละอันหักมือข้างเดียวคันแม่นว่าเพิ่นพร้อมเพรียงกันกะ <laughs> เพิ่นก็สิบ่ยากปานใด
โดยอันนี้ถ้า
อันมือเพิ่นกับเพิ่นใส่กำซ้าย
อ๋อ
จับตัวนี้เพิ่นก็กำบ่ได้เนาะ
โดย
มันบ่คุ้งกันแล้วมันผัดมึนบัดนี้นะ
แม่นนั่นแหละ
กับอันพันทางนี้ผัดบาไหลเพิ่นผัดรุดบัดนี้นะ
โดยห้อง กระดูกหักหั้นเนาะ
กระดูกหักแล้วบัดนี้แหละ มันก็บ่ได้สมบูรณ์ได้มันก็ดี
โดย
อยากเฮ็ดไปซั่นแหละ
เฮ็ดตามถ้าเราเฮ็ดได้หั้นแหล้วเนาะ
จำเฮ็ดได้
โอ้ก็ถือว่าเก่งอยู่ได้เพิ่นก็ได้
พวกแนววาน
โดย
แนวนั้นลูกขางนี่ก็หักนี่
กระดูกข้างก็หัก
หักซีกหนึง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ผัดเขาไปแทงปอดบัดนี้นะ
กระดูกข้างนะ
กระดูกขางนะเดี๋ยว
ตัวมันหักนะบ่
ตัวมันหักนะเขาไปแทงปอด
เราเราหันได้
เพิ่นเล่าให้พัง
โอ้
แล้วก็เลือดนะก็ตกโค้ง
โดยโดยโดย ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย
เลือดตกโค้งบัดนี้เขาเจาะเอาเลือดออกบัดนี้แต่ปอดนั่น
โดย
เพิ่นว่าเขาเจาะเอาเลือดออกแต่ปอด
อื
จังว่าอัน
ม
พวกเฒ่าแก่เพิ่นนั่นเสียค่าโรงพยาบาลให้หลายนะ
เบิดหลายหมื่นเนาะ
เบิดหลายหมื่นแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้คิดเอานำเฮาเพราะว่าเฮาบ่มี
โอ้ โดย
เพิ่นก็ยังดีอะลีอะลอ
เพิ่นก็ดีอีหลีอันนี้
เฒ่าแก่เพิ่นก็ดี
ต่างแต่ว่าเฮา เฮ็ดงานอันอันบ่ได้เนาะ
ให้เพิ่นบ่ได้อือ
โดยก็เลยจำเป็นอันได้
เป็นคนพิการแล้วเพิ่นก็บ่เอาเฮาบัดนี้เพิ่นก็
ออกพี่น้องเอ้ย อืมเพิ่นรักษาดีแล้วเพิ่นอันส่งมาเนาะ
เพิ่นรักษาดีแล้วส่งให้มา
อืม
บัดนี้คันสิขอเงินเพิ่นมาค่ะ
บ่กล้าอีกแล้วเนาะ
บ่กล้าขอเพิ่นว่าเกรงใจเพิ่น ก็เลยย่างมาเด้
โดย ก็เลยตัดสินใจย่างมา
เพิ่นก็ย่างมาว่าจังว่าหาคืน
โอ้ เปิดพี่น้องเอ้ยหามื้อหาคืนจังได้ฮอดโคราช
ได้ฮอดโคราชก็มีผู้ใหญ่อั่น
ใจดีซื้อตั๋วรถให้อีกเนาะ
ซื้อตั๋วรถให้เพิ่น อือ
โดย
จังว่าเพิ่นก็พอได้ขี่รถไฟมาลงอยู่อั่น สิได้อยู่อุบลบ่เพิ่นเล่าให้ฟังนะ
อุบลโดย โดยจังได้มาฮอดพี่เนาะ
จังได้มาฮอดพี่
โอ้ยเพิ่นก็ได้ถือว่า
บ่มีเงินพก
มีบุญอยู่พี่น้องเอ้ยถือว่ามีบุญอยู่
ผู้นั้นให้ผู้นี้ให้ชงมานี่แหละเพิ่นก็ดี
โดยผู้นั้นผู้นี้ช่วยเนาะ
ช่วยพอได้
ทั้งๆที่ เพิ่นก็บ่เคยเห็นหน้ากันยังมีผู้ใหญ่ใจดีช่วยถือว่าเราก็มีบุญอยู่ได้
คือเพิ่นเว้าหั้นแหล้วไปนอนอยู่ในวัดน่ะก็ พวกเนี้ยครูพวกอันครูบาอาจารย์เพิ่นก็ให้แนวกินมาเพิ่นว่าเขาเพิ่นไปบิณฑบาตมาเพิ่นก็หะมกให้ใส่ห่อให้เพิ่นว่าย่างตามทางนะก็
โดยให้เนี่ย ซอยในอยู่แนวกินเนาะ โดย โอ้โดยโดย
อยากกินน้ำแล้วก็ขอตามห้านนั่นแหละเขาเจ้าก็ถามเพิ่นว่า
อื
ถามทางเป็นไปเป็นมาเล่าเขาเจ้าพังเขาเจ้าก็ให้มาน้ำในก็ดี
ม เขาเจ้าก็ โอ้เขาเจ้าให้กินเนาะ
เขาเจ้าก็ให้กินแนวกินแนวยาเขาเจ้าก็ใส่ห่อข้าวให้
โดย
ค่ำแล้วก็ฮอดบ่อนใดมันมีวัดมีว่าแล้วก็แวะนอนเพิ่นว่า
แว่นอนแล้วเนาะ
นอนอยู่แถววัดนั่นแหละ
โดย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
พอดีได้หาคืนเพิ่นว่า
พังเราเล่านี่ยิ่งกว่าละครอีกพี่น้องเอ้ยเนาะชีวิตจริงยิ่งกว่าละครอีกเนี่ย
คันสิไปหาเอื้อยหาน้องก็โทรศัพท์นี่ยังก็บ่มีเนาะเฮาก็บ่โทรหาไผบ่ได้
บ่มีฮอตเบอร์ผู้ใดซ้ำ
บ่ได้มีแหล้ว
อื
โทรศัพท์ก็บ่มี
ม โดย
สิหาไผก็บ่ได้แล้วบัดนี้นะคันสิว่าขอเงินเอื้อยเงินน้องก็ดีบ่จักว่าไผอยู่ไสซ้ำ
โดย แม่นแม่ใหญ่เอ้ย
พวกแนววานไปเพิ่นเว้าไปครั้งแรกก็เพิ่นก็เว้าว่าไปอยู่แต่ในหันโลดหั้นเด้
โดย
แต่พองอนเจ็บเป็น
จังไดอัน
แล้วก็บ่จักว่าอยู่ไส
เอา
ของเฒ่าแก่เพิ่นก็บ่ได้เคยยับเคยย้ายไปทางใดเนาะ
โดย
ไปห้าปีหกปีก็ดี
อืม
เพิ่นก็ให้ความเชื่อถือแล้วก็อยู่นำเพิ่นเงินเดือนบ่แพงเพิ่นก็ให้อยู่แล้วก็อยู่
โดย ก็อยู่นำเพิ่นเนาะ
เพราะว่าความดีเนาะ
โดยคิดเห็นความดีเพิ่น
อืมเพิ่นเบิ่งเฮา
โดย
คันเป็นเจ็บเป็นไข้เพิ่นก็เอาไปหาหมอเด้เพิ่นบ่ได้นั่น
เพิ่นบ่ได้ปาให้อัน
เพิ่นบ่ได้ปาเพิ่นบ่ได้คิดเอาเงินเฮา
นั้นเนาะ โดย
เงินเดือนบ่แพงก็อยู่เพิ่นก็ว่า
คิดเห็นความดีของเฒ่าแก่เนาะ
เฒ่าแก่เพิ่นดีว่าซั่น
เอาพี่น้องเอ้ยโดยโดยป่านนี้บ่ต้องให้เพิ่นไปใส่เด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยให้อยู่นำแม่ใหญ่
ไปใช้ก็บ่มีผู้รับเพิ่นแหล้วเพิ่นก็เฮ็ดเวียกบ่ได้
มาฮอดแล้ว โดย
<laughs> เพิ่นก็ทำงานบ่ได้แหละ
อยู่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยแม่ใหญ่อยู่เรือนอยู่ซานนี่แหละเนาะบ่ให้ไปทางใดเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าเพิ่นก็ว่ามาก็บ่มีเพิ่นว่าโอ้ย
โดย
ชวนแม่ตัดพื้นลงเตาพอได้ซื้อข้าวกินเนาะแม่เพิ่นก็ว่า
อืม
ซอยกันนี่แหละเพิ่นเฮาก็บ่บ่เพียบพร้อมแล้วอันเหือแห้งก็ดีซอยกันเพิ่นว่า
โดย
เออแม่ก็สิซอยอยู่ดอกว่า
พอได้ ส่วนได้สู้กันไปเนาะ
เออพอได้ซื้อข้าวกินแม่ก็ว่าแนวนี้คันข้าวกินก็บ่มีเด้
โดย แม่นแม่ใหญ่เอ้ย
อืมอืมคิดไปพอเฒ่านะลูก
โดยอ้าวจังไดก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆเนาะแม่ใหญ่เนาะ
โดยโดย
โดยเฮาก็ดีใจที่
โดย
มีผู้ใหญ่ใจบุญซื้อฝาให้เนาะฝากระจาด้
ดีใจแล ว
มาแอ้มนี่ก็โอ้ย
อืม คนบ่ถูกแล้วก็คือว่านั่นแหละ
ฝนบ่ได้พาใส่แล้วบาดนี้โดยเนาะจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อไปทางแม่ติ๋มบำรุงเสื้อเนาะชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นอ่าอยู่ไทยเนาะ
จะได้ก็ขออัน ขอบมกขอบใจเพิ่นเด้อในใดก็ดีแม่ติมเด้อ
โดยให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อในใดโรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้เว้นจากเพิ่นเด้อ
โดยเนาะสาธุเนาะ
มีแต่ความสุขความเจริญ
การงานการเงินก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นเมื่อหน้าเด้อแม่ติ๋มเด้อเนาะ
ในใดก็ดี สาธุในใดก็ดีเพิ่นให้เฮาซำใดก็คืนให้หาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้
โดยเนาะสาธุเด
อ การเงินการงานก็ดีให้เพิ่นรุ่ง้เรือง
อเนาะ
ต่อไปเด้อ
โดยสาธุเนาะ
สาธุ
โดยเฮาก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นก็ได้แอมลูกชายเพิ่น แอมให้แล้วเพิ่นว่าโอ้ยเนาะ โดยโดยโดย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะคลิปนี้ก็มาอัปเดต อ่าฝากะจาดเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮากำลัง ว่าสิเข้ามาส่องเบิ่งรอบบ่ายว่าเพิ่นใส่หรือยังเด้ว่าเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นใส่แล้วแหละพี่น้องเนาะ โดย สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย